Facebook ของคุณสุริยะใสกตศิลานิดหนึ่งนะครับผมที่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็มีการบอกว่าระวังให้ดีนะที่ทำเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดคุกนะในตอนเอ่อแก่นะฮะก็คือหมายถึงว่าระวังติดคุกตอนแก่ที่ไปที่มาของภารกิจนี้ชัดเจนว่าเป้าหมายปลายทางคืออะไรแต่ใครจะรับผิดชอบภารกิจสีเทานี้ถ้าไม่ใช่กรรมการปปชเองเพราะเป็นภารกิจที่อาจเข้าข่ายจงใจปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแม้แต่ในอนุในปปชเองก็ทักท้วงสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นการผิดกฎหมายเองแต่ปปชก็เหมือน
ครับ
ตั้งใจไม่นำพา
อ่า
มีอีกท่านหนึ่งอย่างเช่นนายแพทย์จักรธรรมธรรมศักดิ์ก็โพสต์ Facebook เหมือนกันบอกว่าเป็นประธานศูนย์กรรมการศูนย์คุณธรรมนะซึ่งเป็นบุตรชายอดีตประธานองคมนตรีก็เป็นห่วงปปชว่าถ้าถอนฟ้องคดีนี้จะกระทบต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน
อืม
ไม่ใช่แค่ปปชอย่างเดียวคราวนี้กระทบหมดเลยทั้งรัฐบาลและคสชด้วย
แต่นี้ประเด็นก็คือเราไม่รู้เหตุผลใช่ไหมฮะว่าเหตุผลในการที่ปปชมีมติหกต่อหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่ามีคุณสุภาจิตปิยกิติทนเดียวคนเดียวเท่านั้นนะครับที่
อืม
ปฏิเสธที่จะไม่ยกมือให้เนี่ยนะครับอยากจะทราบว่าเหตุผลมันคืออะไรเท่าที่ผมไปดูดูมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของสำนวนที่มันไม่ครบถ้วนมาแล้วตั้งแต่แรก
อืม อืม
อืม
นะฮะแล้วก็มีความพยายามที่จะบอกว่ายังไม่ต้องรีบเร่งที่จะยื่นเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของศาลแต่ว่าทางปปชก็เร่งนะฮะทั้งๆที่ผมเท่าที่ผมไปดูเนี่ยทางอัยการมีการบอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมยังไม่ต้องยื่นนะครับแต่ว่าสามารถที่จะตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อกลั่นกรองและแก้ไขสำนวน
อืม อืม ครับผม อืม
ได้แต่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ปปชต้องตัดสินใจ
เกิดการเร่ง ค่ะ
หนึ่งก็คือเร่งตอนนั้นกับสองก็คือณวันนี้เนี่ยมีปัญหาที่จะต้องถอนฟ้องเรื่องนี้ออกมานะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆมันอาจจะเป็นการแสดงออกเหมือนกันว่าคดีสลายการชุมนุมนี่เป็นคดีอาถรรพ์ของประเทศไทยนะคะ
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสลายสีไหนดูแล้วไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสั่งสลายการชุมนุมได้ทั้งสิ้นนะคะตอน
อืม อืม ครับ
อืม
คุณสมชายนี่ยังถือว่าบาดเจ็บล้มตายน้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็การใช้กำลังคนละระดับกันอย่างชัดเจนแต่ว่าตอนสลายการชุมนุมปีห้าสาม
อืม
คดีก็ยังไปไม่ถึงไหน
ก็หลุด ยังไปไม่ถึงไหนนะ
อืม
ค่ะ
ก็เอาผิดก็คือมันยังคงสภาพของ การที่เราเป็นสังคมที่มี impunity นะครับไม่สามารถที่จะเอาผิด
ครับ
นะฮะกระทำผิดซ้ำซากก็ไม่ต้องกลัวที่จะถูกลงโทษได้อยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ
อ่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยมันเป็นบรรทัดฐานที่ดีคือผมเองเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามไม่อยากให้ถอนนะ
ครับ
ผมคิดว่าคดีแบบนี้ซึ่งถ้ามันเกี่ยวข้องกับคำสั่งทางการเมืองและมีคนบาดเจ็บล้มตายเนี่ย
อืม
มันควรที่ต้องขึ้นกระบวนการของศาลเพื่อพิเคราะห์พิจารณาอย่างละเอียด
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งประโยชน์สาธารณะแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามันมีการทำความผิดที่ชัดแจ้งเกินกว่าเหตุจริงเนี่ยนะฮะมันก็ควรจะต้องมีการลงโทษเพื่อยับยั้งการใช้ อำนาจหรือการรู้แก่อำนาจในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอำนาจทางการเมืองของ
จริงๆ
อืม
นักการเมือง
เนี่ยสื่ออาจจะมโนไปเองนะคะเรื่องว่าช่วยคุณพัชรวาทช่วยคุณสมชายใดๆก็ตามจริงๆแล้วอาจจะมีคนไม่ต้องการให้มีการ
อืม อืม
set standard เกิดขึ้นว่าถ้าเกิดมีการ
อืม
อืม
สลายการชุมนุมใช้ความรุนแรงในการปราบปรามการชุมนุมประท้วงก็จะต้องมีการลงโทษนายกรัฐมนตรีผบทบผบตรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการสั่งสลายการชุมนุมหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ยังไงก็ตามนะคะยังเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น
ครับ
แล้วก็คนที่จะซวยจริงๆเนี่ยต้องตามที่ manager ว่านั่นก็คือปปชเองนะคะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าคุณสุริยะใสเตือนว่าจะโดนฟ้องกลับนี่ยังไม่มีน้ำหนักเท่าคุณวิษณุเองก็เตือนเหมือนกันนะคะบอกว่าระวังจะโดนสอบเจ็ดชั่วโคตร
อืม อืม
ครับ
คนเขาก็จะตั้งข้อสงสัยแล้วก็ปปชเนี่ยจะเสื่อมศรัทธานี่ก็
อืม
อืม
ครับ
เป็นความท้าทายขององค์กรอิสระของประเทศไทยซึ่งไม่เคยพ้นจากข้อกล่าวหาว่าถูกแทรกแซงโดยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารรัฐบาลประชาธิปไตย
ครับ ครับ